สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ เช้านี้มาดูเป็นวันที่ สี่ ของการเพาะ ต้นอ่อนทานตะวันนะ ถ้ารวมวันที่แช่น้ำอีกวันก็เป็น ห้า วัน ก็จะสังเกตนะครับว่ากระบะเพาะจากทรายล้วนเนี่ย จะมีความสูงมากกว่ากระเพาะเพาะที่จาก ขุยมะพร้าวแล้วก็ ดินเพาะครับ นี่ ก็แปลกดีเหมือนกันครับ ว่ามันสูงกว่าด้วยนะ สูงกว่าแบบ พอสมควรเลยอะ่ะ ก็ประมาณสัก เจ็ดวันเนาะ อีก สองสาม วันก็ได้กินครับ นี่ก็เอามากินกับ น้ำสลัดงาญี่ปุ่นนะ ติดใจมากเลย เพราะว่าอร่อยครับ กินง่าย รสชาติดีสำหรับต้นอ่อนทานตะวัน เดี๋ยวอีกสองวันได้กินแล้วก็จะ ทำการแพ็คใส่ ตู้เย็นด้วย คือว่ามีคนบอกว่า เก็บไว้ได้หนึ่งอาทิตย์สบายๆในตู้เย็นนะ ก็ทำให้เขาแห้งก่อน ทำความสะอาดแล้วก็ทำให้เขาแห้งสะเด็ดน้ำแล้วก็ไปใส่ถุงเก็บไว้ประมาณนั้น บางคนก็บอกว่าใส่ได้ถึงเก็บได้ถึงหนึ่งเดือนเลย ก็จะลองดูครับ ก็เก็บกินไปเรื่อยๆเนี่ย ก็กินได้หลายมื้ออยู่แหละ จะกินเฉพาะมื้อตอนตอนเย็นนะ เป็นส่วนใหญ่ครับ สวัสดีครับ